มาทำความเข้าใจเรื่อง layer ของโปรแกรม Illustrator นะครับ Layer เนี่ยมันจะอยู่ทางขวามือนะครับ เป็นเครื่องมือนี้ครับ นะเป็น Panel Layer นะครับ พอเราคลิกก็จะปรากฏ Layer ขึ้นมานะครับ ดูจาก Layer ครับ เป็น Layer 1นะครับที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือจะเป็นรูปสีน้ำเงิน หนึ่งรูปปรากฏขึ้นมานะครับ ทีนี้ตัวของ Layer เนี่ย มันสามารถทำ Layer นะครับสับออกมาได้อีกนะครับ โดยการคลิก นะครับเครื่องหมาย ลูกศรตรงนี้นะครับ เราก็สามารถสร้าง Layer เพิ่มได้นะครับ เห็นไหมครับ มี1 Layer 2 Layer แล้ว sub Layer ก็สร้างได้นะครับ โดยคลิกที่ Layer 1ก่อน แล้วก็มาเลือกที่ sub นี่ฮะ เราก็สามารถย้ายวัตถุไปอยู่ตรงนั้นได้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสร้างวัตถุเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับ พอสร้างวัตถุเพิ่มเนี่ย มันก็จะมีตัว Layer ที่เป็นรูปเกี่ยวกับรูปภาพเนี่ยปรากฏขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตามจำนวนเลย อันนี้ทั้งหมด 3 รูปใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ใน sub Layer ถ้าเกิดเราย้าย นะครับ มันก็จะขึ้นกับ Layer 1เลย พอผมลบ Layer 3ออก เดี๋ยวผมย้ายไปอยู่อันเดียวกันก่อน โอเค นี่อยู่ใน sub Layer แล้วใช่ไหมครับ พอเราปิดตาเนี่ยมันก็จะหายไป เห็นไหมครับ การปิดตานี่คือการปิดไม่ให้มองเห็นนะครับ เห็นไหมครับ นะวิธีการสร้าง Layer เพิ่มเนี่ยก็คลิกด้านล่างนะครับ ด้านขวา เห็นไหมครับ create new layer ตรงนี้เป็น create sub นะครับ ถ้าต้องการลบก็เลือก layer ก่อน แล้วก็มาเลือกที่ถังขยะ นะครับ แล้วก็กด yes ครับ ก็จะหายไปนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเราสร้างจำนวนเท่าไหร่ก็จะมีตามนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเกิดเราย้ายไปอยู่ใน layer 2เราก็ลากขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ใน layer 2ก็จะมีรูปนี่แหละครับ รูปวงกลม แล้วก็เลือกดูที่ลูกตาได้ นะส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเส้นผ่านนะครับ ผมลองซ้อนให้ดูนะครับ เป็นการให้เห็นว่าเส้นผ่านเนี่ย เป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ มีการซ้อนทับกันยังไง รูปไหนเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาบางครั้งเนี่ยเราทับ layer เยอะๆเนี่ย เราจะไม่รู้ว่ารูปภาพเนี่ยมันทับกันตรงไหนบ้างนะก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่การจะตรวจสอบรูปภาพ นะครับ ก็มาคลิกที่ด้านหลัง ทีนี้ เวลาเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการที่เราจะล็อก layer นะครับ เราไม่ต้องการย้ายหรือไม่ต้องการแก้ไขแล้ว ให้เรา double click นะครับ ที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็เลือกล็อกครับ ทีนี้มันก็ไม่สามารถขยับได้แล้วไหมครับ เห็นไหมครับก็จะมีเครื่องหมายล็อกอยู่ด้านหน้า layer นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ เพราะว่า layer ของโปรแกรม Illust เนี่ยจะมีการใช้งานที่หลากหลายกว่าโปรแกรม Photoshop นะครับ เพื่อการสร้างรูปใหม่ขึ้นมา